ให้ AI Facebook เพิ่นปลดล็อก เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆแนวนี้ล่ะพี่น้อง ถ้ำ ไปหาเลาะเอาอยู่นำถ้ำ เที่ยวสิมา เที่ยวสิพาเด็กน้อยไป เที่ยวข้อยก็ยาก โอ้ เดี๋ยว ว่าหยังว่าบ่มีโคเขาว่านั่น บ่มีโคเขาว่าซั่น บ่มีอีหลีเด้
ไป เร็วล่ะ ไปส่งเพิ่นนะ เอาเขาไปก่อน เฮ้ย
ดีใจนำจ้า มันกิน นี่ล่ะเขาว่าผิดพลาดทางระบบระเบียบนี่ล่ะ ผิดพลาดแนวใดแล้ว เอาล่ะ อ่ะ ไปนอนกินว่างคำคุณยา คนเก่ง คนเก่งของยา ตื้อ ไปนอนกินอยู่อู่พุ่น ไอ้เปิ้ล มันกิน นี่ล่ะเขาว่าผิดพลาดทางระบบระเบียบนี่ล่ะ ผิดพลาดแนวใดแล้ว ต้มข้าวให้หลานก่อน บ่กินข้าวไหมข้อยก็สิต้มข้าวใส่ไข่ซื่อๆนี่ล่ะ เอาล่ะอ่ะไปนอนกินว่างคำคุณยา คนเจียงคนเจียงของยา ตื้อไปนอนกินอยู่อู่ไอ้เปิ้ล ดีใจนำเด้อ ไปปลูกกันเด้อพี่น้องเด้อแป๊บนึงเลยจ้ะเด้อปิดเสียงแป๊บนึง อย่าแอวติล่ะ จ้าคือกันบ่เป็นหยังแล้วว่า เพิ่นอันนั้นเฮาเพิ่นดันเฮาเพิ่นดันยอดวิวเฮา งามบ่พุ่นน่ะ เอาไปปลูกก่อน เพื่อรอให้ AI เพิ่นปลดล็อกนะจ๊ะเนาะทุกคน ว่าหยังว่าบ่มีโคเขาว่านั่น บ่มีโคเขาว่าซั่น บ่มีอีหลีเด้ ดีใจนำจ้า กันเด้อจุนี่ข้อยก็ตอบบ่หมดอยู่ คอมเมนต์นั่น ข้อยตอบบ่เบิด เฮาบ่ค่อยมีเวลาปานใดเนาะแม่แดงสิไปนอนกินก่อน เหม็นจังเลย นมชงใหม่ๆ อยู่ เหม็นจังเลย เอานี่ เอาใส่ของเขา เอา ขอให้ AI Facebook เพิ่นปลดล็อก เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แนวนี้ล่ะพี่น้อง 8,000 กว่า ของข่อยสูงสุด หลักวิวข่อย คลิปเดียว แม่นส่องเบิ่งหนูอ้ายนี่ เห็นบ่ สวยๆ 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 คนสวย หมู่บ้านนี่อัน ก็ว่าสิบอกนี่แม่แดง ขอตัวลงไลฟ์ก่อนเด้อแม่แดงเด้อ สวัสดีจ้า ขอบคุณทุกคนจ้า ไปธุระก่อน ผู้หนึ่งบ่ทันตื่น ผู้หนึ่งบ่ทันตื่นอยู่ เบิ่งส่องเบิ่ง โอ้ เป็นตาขานเนาะ เขาว่าแม่แดง ของข่อยตอนนี้คลิปเดียว บ่ โอ้ย ให้ AI Facebook เพิ่นปลดล็อก เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆแนวนี้ล่ะพี่น้อง ได้ยินข่าวบ่เขาเว้ากัน
เฮ้ย
เพื่อ พบปะทักทายเพื่อนๆนะจ๊ะเนาะ หนูนั่งโต๊ะเด้อยางมาขอลงมาใส่ก่อน เจ้าเขาลงใส่ ไปติบของมาก่อนยาไปติบของนั่งลงละนั่งลง นั่งลง